สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่บ้านน้องมาเปิดราคา หนาคอกหนาฟาร์มครับพี่น้อง นะครับเป็นนะครับคลิปที่2นะครับพี่น้องนะครับที่มาเยี่ยมฟาร์มนี้นะครับผมนั่นก็คือ นาวาฟาร์มครับพี่น้องนะครับหรือแบรนด์ NV พัดหรือ NV บวกครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีงัวงามๆนะครับผม มีควายพันธุกรรมดีนะครับมื้อนี้มีหลายตัวฝากติดตามจนจบคลิปด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้มัก งัวดีงัวงามนะครับมีคุณภาพนะครับหลายท่านก็ติดตามผลงานของทางนาวาฟาร์มเพิ่นมาโดยตลอดนะครับเพิ่นมีงัวดีของดีมาให้พี่น้องเข้าได้พิจารณานะครับได้รับชมนำกันตลอดเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของคอกเพิ่นเจ้านั้นนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับน้อง
อันนาวาฟาร์มครับ
น้องอันนะครับผมนาวาฟาร์มด้วยครับพี่น้องนะครับฟาร์มตั้งอยู่บ้านใดก็ครับ
ครับผม บ้านโนนสว่าง
บ้านโน่นสว่าง
ตำบลหลักเมืองครับ
ตำบลหลักเมือง
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
098
098
2583
2583
688ครับ
688ได้ครับพี่น้องนะครับผม
อีกเบอร์หนึ่งก็098 858 2546ครับ
2546เบอร์ไลน์ add ได้ทั้ง2 เบอร์ป่ะครับผม
เบอร์ไล่ แมนครับทั้งสองเบอร์ครับ
add ได้ทั้ง2เบอร์ได้พี่น้อง add ไลน์เข้ามาพูดคุยนำเพิ่นก็ได้เดี๋ยวเบิ้งงัวกันครับพี่น้องสำหรับผู้มักควายงามๆเอาเดี๋ยวแล้วจากงัวเดี๋ยวพาไปเบิ้งควายนะครับมื้อนี้เบิ้งจนจบคลิปได้ครับพี่น้องนะครับมักงัวหรือควายกับพิจารณาไปนำกันสำหรับผู้ อยากจะเลี้ยงงัวนะครับหรืออยากจะเลี้ยงควายนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมกันเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกนะครับผมตัวนี้เป็น แม่สาวนะครับลูกสาวพ่อใดครับผมสาวน้อย
สาวน้อยครับ ลูกสาว KF68 ครับ
ลูกกาเลต KF68 ครับพี่น้อง
8 เดือน7 เดือนกว่าครับ
ตอนนี้อายุ 8เดือนนะครับเนาะ นะครับ8เดือนนะครับ ใบหลอดมีครบนะครับเนาะ
ครบครับ
ใบหลอดมีครบนะครับตัวนี้บ่ได้ตี F เป็นบ่ครับ
บัวครับ
บ่ได้จด F เด้อพี่น้องสำหรับผู้ อยากจะจด F ก็เอาไปจดเองได้ครับพี่น้องนะครับกาเลต KF68 นะครับผมเกิดเดือน กันยา64ครับพี่น้องนะครับผม บ่มีตำหนินะครับเนาะแม่นี่
บัวครับ
สำหรับผู้หาสาวหน่อยครับพี่น้อง นะครับลำยาวดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับองศาขามก็งาม
สูง 132ครับ
132นะครับเนาะ
ครับผม
สูง132นะครับ ชีดกระชับดีครับพี่น้องนะครับชีดล่างกระชับดี นะครับลำยาวเส้นหลังตรงเปี้ยเลยพี่น้องนะครับเปิดราคาหลายไปได้ครับแม่สาว
ตัวนี้เปิดไว้85ครับ
80,000กับอีก 5,000 ด้วยครับพี่น้องลูกกาเลต K68 นะครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ลำยาวๆเลยพี่น้องราคาห้องต่อรองได้ นะครับการขนส่งนี่มีรถมีหยังส่งให้อยู่นะครับเนาะ
นี่ครับส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้องลูกกาเลต K68 ขาหน้าขาหลังเหยียดงามดีครับพี่น้ององศาขาดีนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ที่2นะครับนี่2เป็นแม่สาวนะครับเนาะ
แม่สาวครับแม่สาว F1 ครับมีใบ F
แม่สาว F1 มีใบครับพี่น้อง นะครับ
ลูก CY096 ครับ
ลูกสาว CY096 นะครับตอนนี้อายุจักเดือนแล้วครับ
14เดือน 14 เดือน15 เดือนครับ
14 ถึง 15 เดือนด้วยครับพี่น้องนะครับผมนี่ลูก CY096 ส่วนสูง100เท่าไดก็ครับ
140บวกครับ
140 บวกครับพี่น้องถ่ายกว้างๆเลยพี่น้องนะไปเบิ้ง ถ่ายงามครับพี่น้องนะครับแม่นี่ องศาขาหลังก็ดีนะครับผม CY096 บ่มีตำหนิตรงไหนเนาะครับเนาะแม่นี่หางยาวนะครับผัวหางจับลึกดี
บอครับประกันตำนี้ครับ
นะครับลำตัวนะครับหนาลึกนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้างามๆเลยพี่น้องสไตล์ลูกผสมบรามันนะครับฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่หลายปานใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้13.9ครับ
139,000 F1 นะครับพี่น้องมีใบจดพันธุกรรมเรียบร้อย
ครับผม
เอาชีดลางกระชับดีนะครับผม รับกับเล่านมดีหัวนมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
นมบ่มีติงนะครับพี่น้ององศาขาก็ดีนะครับลำยาว สีแดงเข้มเม็ดบักขามเลยพี่น้องแม่นี่บ่แดงแต่แขวครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักสีแดงจัดๆนะครับผมบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับผู้มักสาย งัวแดงนะครับแสนเท่าไรก็ครับ
139,000ครับ
130,000กับอีก 9,000 ครับพี่น้องนะครับแม่สาวลูก
ต่อรองได้ครับ
CY096 อายุจักเดือนก็ครับ
10เกือบ15 เดือนนะครับ
14จะเข้า15 เดือนนะครับมีใบ F เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปสำหรับผู้มักใส่ใหญ่150 155 บวกครับมี2โตนะครับมื้อนี้ งามๆเลยนะครับเป็นงัวแม่ท้องบ่ครับ
แม่นี่ แม่ท้องครับแม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกนะครับผม
สูง 155บวกครับแม่นี่
ติด 155 บวกนะครับผมแม่นี่ พี่น้องนะครับผมมีลูกมาอีกตัวแล้วครับแม่นี่
แม่นี่มีลูกมาตัวหนึ่งครับ
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ เอาลูกตัวก้อนผูให้แม่ครับ
ลูกตัวก้อนตัวเมียครับเพิ่นขายไป120,000ครับ
ลูกตัวเมียนะครับลูกตัวก้อนเพิ่นนะครับผม120,000เลยพี่น้องแม่นี่ให้ลูก เงินแสนแหละพี่น้องตอนนี้ติดทองไปครับ
ตัวนี้ติดท้องกับ กาลิน68ครับ
กาเลต K68 นะครับ5
5 เดือนครับ
เดือนครับพี่น้องนะครับกาเลต K68 นะครับเอามีใบผสมด้วยพี่น้องนะครับมีหลอดให้พร้อมเรียบร้อยผสม7
ประกันท้องประกันตำหนิครับ
มกราคม65ครับพี่น้อง นะครับตัวนี้รับประกันติดทองนะครับตรวจทองอัลตราซาวเรียบร้อย
ครับอันเตอร์เศร้าเรียบร้อยครับ ครับผม
155 บวกนะครับผม
55 บวกครับ
มักแดงโบดสูงใหญ่สายลูกกระทบถือว่าเป็นอีกหนึ่ง นะครับแนวทางการพัฒนางัวลูกผสมบ้านเฮาหาแม่แยงสีมาใส่บรามันนะครับผมเนื้อหลายๆ แม่นี่โค้งสร้างดีด้วยครับพี่น้องนะครับผมถ่ายก็งามนะครับผม
เง่าครับ
ลำยาวดีนะครับพี่น้องแม่นี่ ถ่ายยาวดีถ่ายงามนะครับผม บ่มีปัญหาเรื่อง
ประกันตำนี้ครับ
นมติงเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
นมติงบ่มีนะครับขาบ่ทกบ่ถอน
ขาทกขาถอนครับ หางดอกประกันให้
เอาหางบ่ดอกนะครับเอาฟังราคาเปิดได้ครับบาทที่นี่แม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้150,000ครับ
100,000กับอีก 5,000 บาท
ครับผม
นะครับยังต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
100,000กับอีก 5,000 บาทประกันส่วนสูง
55บวกครับ
155สูงใหญ่จูงพาบ้านคนเนี่ยเบิดบ้านนะพี่น้องใหญ่ยังสี่นะครับผม
อันนี้เง่าครับ
มาเอาไปเลี้ยงนะครับผูกล่ามได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
เป็นเสือกผูกล่ามเลยด้วยครับพี่น้องนะครับเอาไป
ครับผม เล่มยาดีครับ
หัวให้หัวหน้าหญ้าหลายๆมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องติดทองผสมให้แล้ว บ่ต้องทาโดนนะครับผมเอาไปแล้วเลี้ยงรุ่นเอาแต่ลูกอย่างเดียวเพิ่นผสมให้ติดทองลูกออกมานะครับสิเป็นผู้เป็นแม่กับกำไรแน่นอนล่ะพี่น้องเพราะว่า
ครับ 5 เดือนแล้วครับ
นะครับเอานะครับราคานี่ได้แม่สดๆเลยนะครับทองที่ 2 5 เดือนกว่าครับพี่น้องนะครับใหญ่ยาวปันรถไฟครับพี่น้องแม่นี่สดพร้อมนะครับผมน่าสนใจ
ต้อง5 เดือนกว่าครับ ครับผม สีดีครับ
เนื้อหนังมาดี
บดดี
สนใจก็ส่งฟรี100 โลเด้อพี่น้องนะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ้ง
ครับผม
แม่นี่นะครับผมแม่สุดท้ายก่อนที่ไปรับชมควายครับพี่น้อง นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้หน้าว่าฟาร์ม 098 858 2546 098 258 3688 ครับพี่น้องนาวาฟาร์ม ครับอยู่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม แม่สุดท้ายนะครับผม นะครับเด็ดคือกันนะครับแม่นี่
แม่นี่ ท้องแรกครับ
หนาลึกนะครับแดงจัดเลย
สาวท้องแรก
สาวทองแรก
ครับผม
ตรวจทองไปครับ
ท้องแรก ตรวจท้องเรียบร้อยครับ4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าๆนะครับก็พอได้อยู่ครับ
กับ KF31 ครับ
KF31 ครับพี่น้องนะครับมีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้อง KF31 ของ TJ9 Farm นะครับผม เจ้ากัมโบนี่แหละพี่น้องถือว่าเป็นพ่อนอกที่ให้ลูกนะครับผมเจ้าเนื้อนะครับผมหนาลึกดี ผสม 29 มกราคม65ตรวจท้องเรียบร้อยด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยแม่นี่หนาลึกประกันส่วนสูงร้อยเท่าไรครับแม่นี่
152บวกครับ
152 บวกนะครับ
ครับผม
พี่น้องนะครับ
มีนมติงเม็ดข้าวโพดหน่อยนึงครับ
ติ้งเม็ดข้าวโพดนิดเดียวเนาะ
ครับผม
นะครับแจ้งไว้มองเดียวนะครับตรงอื่นมันมีนะพี่น้องนะครับผมอันนี้ตรวจท้องป้าพี่น้องเบื้องหางเนี่ย
แม่นครับ
ยาวเกือบหอดพื้น
สาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกนะครับพี่น้องนะครับเมียใหญ่เลย
ท้องแรกครับสดๆอยู่ครับ
พี่น้องนะครับเมียนี่หนาลึกดี ฟังราคาเปิดได้ครับบาทนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 11.5 ครับ
115,000 นะครับผมเอาเลือกได้เลยครับพี่น้อง150ทั้งคู่นะครับสำหรับผู้มักสาย
ครับผม
ลูกกระทบพอนอกนะครับผมตัวนั้นท้อง
ตัวนี้หนา
68ตัวนี้ท้อง31 ตัวนี้ก็สิได้หนานะครับผมส่วนสูงแผ่แม่วังหันอยู่แต่ว่าตัวนี้ได้หนาลึกนะครับผมเดี๋ยวเบื้องข้างถ่ายจังหน่อย
ครับผม ได้หนาได้สี ได้หนาได้สดครับ
ได้สดพร้อมนะครับได้ลูกแรกพร้อมนะครับนมกับง่ามด้วยครับพี่น้องนะครับผมเม็ดข้าวโพดนิดเดียวพี่น้องเห็นอยู่เนาะ นิดเดียวซ้ำนั่นแหละพี่น้อง อย่างอื่นกับบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับประกันตำนี้ให้ครับ
บ่มีจักหม่องครับพี่น้อง 115,000 ครับพี่น้องนะครับผมสนใจ
ต่อรองได้ครับ
นะครับมีเวลาเขามาเบิ่งก่อนกันเลยเด้อครับพี่น้องมาจับมาใบงัวเพิ่นเชื่องทุกโต
แม่นครับ อ้วนหลังแตกเลยครับ
นะครับผม 4โตครับพี่น้องมื้อนี้ที่หน้าว่าฟาร์ม นะครับเอาคุณภาพนะครับกับราคานะครับผมถือว่าสมมาภาควรเลยสำหรับราคานี้นะครับผมมักแม่สาวหรือมักแม่ท้องนะครับผมแม่สาวผลงาน CY096 ก็มีด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งควายครับบาทที่นี่นะครับผมถึกใจโทรมาเลยครับพี่น้องเบอร์โทรที่อยู่ผมแจ้งให้แล้วมีเวลาพาไปทำหน้าแวะมาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเบิ้งควายกันนะครับ หลังจากเบิ้งราคางัวนะครับของนาวาฟาร์มแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีควายหลายตัวครับพี่น้องเดี๋ยวเปิดราคาให้พี่น้องเข้า ได้พิจารณานะครับหรืออยากจะได้ ควายน้ำเพลินไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับน้องอันนะครับก็มีหลายตัวนะครับให้พี่น้องเข้าได้ลองเบิ้งครับพี่น้องสำหรับผู้มักควายแม่สาวนะครับหรือมักแม่ลูกงามๆครับพี่น้องท้อง ลูกเขาดินนะครับผม งามๆนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวซะก่อนนะครับเดี๋ยวกลุ่มนี้ให้คุณพ่อเพิ่น
ท้อง
ผู้เพิ่นเลี้ยงดูแลนำเสนอจักหน่อยนะครับแม่สาวที่เรียกเป็นลูกสาวพ่อใดพ่อ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดจักเดือนแล้วพ่อ
11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ด11 เดือนครับพี่น้อง นะครับ ส่วนสูงอยู่100เท่าไรครับพ่อ
118 19นะครับ
118 ถึง 119ครับพี่น้อง นะครับ118 ถึง 119นะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ประกัน 118
นะครับ ประกัน118แล้วพ่อ
ครับ
เอานะครับเปิดไลฟ์ไปไหนล่ะพ่อบาทที่นี่ฟังราคาเปิดนะครับ
เปิดไว้100,000
100,000ถ้วนๆนะพ่อเนาะ
100,000 ถ้วนๆ
100,000ถ้วนนะครับพี่น้องนะครับลูกสาวเจ้าบิ๊กเบิร์ด
สาวบิ๊กเบิร์ด
ใบหลอดมีครบนะพ่อเนาะ
ครับ ใบหลอดมีครบ
ใบหลอดมีครบนะครับจักเดือนกับพ่ออายุเพิ่นนะ
11 เดือนครับ
11 เดือนครับพี่น้องแม่นี่นะครับลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับราคาเปิดไว้
100,000
100,000ครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่สาวตัวที่2ตัวนี้ดึงออกมาเบิ้งได้พ่อเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นจูงออกมาให้เบิ้งนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าอ่างหนาลึกดีครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ พี่น้องขวัญ
ลูกยกมงคล
อะไร ลูกสาวเจ้ายกมงคลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นอายุจักเดือนแล้วล่ะพ่อ
16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับลูกสาวยกมงคลอายุ16 เดือนนะครับส่วนสูงวัด
สูง 128 29
128 ถึง
กับ
129ด้วยครับพี่น้องนะครับ 128นะครับเอา
ประกัน 128
นะครับประมาณจักเดือนก็พ่อ
16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับใบหลอดมีครบนะพ่อเนาะ
ครับใบหลอดมีครบ
อันนี้ยกมงคลนะครับเดี๋ยวผมเบื้องหน้าตรงจักหน่อยกับพี่น้อง นะครับ เอาตัวนี้มักมองได้มันพ่อตัวนี้
มักมันอ่าง
อ้างดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับอัตลักษณ์เป็นไงพ่อครบเนาะ
อัตลักษณ์ครบ
ครบนะครับผมขวัญ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
จับไหลนะครับผมเอานะครับลง นะครับสวงดีนะครับผมเบื้องท้ายจักหน่อยครับพี่น้อง เอาฟังราคาเปิดได้พ่อบาทที่นี่เมียสาวตัวนี้เปิดไลฟ์ไปได้พ่อ
เปิดไว้ 12,500
120,000กับอีก5,000 นะครับผมตัวนี้ลูกพอได้ก็พ่อ
ครับ ยกมงคลครับ
หยกมงคลนะครับใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้อง
ใบหลอดมีครบ
สำหรับผู้ สนใจนะครับผมเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้ครับพี่น้องสำหรับผู้มักงัวกับเบื้องต้นคลิปงัวนะครับเดี๋ยวมาเบื้องควายนะครับกอกนี่เพิ่นมี ทั้งงัวทั้งควายให้พิจารณาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องแม่ลูกครับพี่น้อง
แม่ลูก ผสมเบิ่มจูเนียร์ในท้อง รอผ่านรอบอยู่
แม่ลูกนะครับแม่ผสมเบิ่มจูเนียร์ล่อพานรอบด้วยครับพี่น้อง นะครับเป็นลูกที่ใดล่ะพ่อบัดนี้
ลูกที่สามในท้อง
ลูกที่3ในท้องนะครับผมอันนี้ก็ลูกสาวเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ลูกสาวเขาดิน
ลูกสาวเจ้าเขาดิน
ครับ
นะครับลูกจักเดือนล่ะพ่อเนี่ย
ลูก7 เดือนครับ
ลูก7 เดือนนะครับเอาดึงลูกมาเบิ้งนะพ่อนะครับเดี๋ยวให้เพิ่น ดึงลูกมาเบิ้งนะครับ
ลูกได้7 เดือน
เอาแม่ประกันส่วนสูงร้อยเท่าไรครับพ่อ
140ประกันไป39
39 ถึง 140เนาะพ่อเนาะ
ครับ39 40ประกันไว้39
เอาครับผมใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องนะครับผม
ครับใบหลอดมีทั้งแม่ทั้งลูก
แม่ประมาณเกือบ140นะครับผมเขาดิน นะครับถือว่าโครงสร้างดีครับพี่น้องนะครับแม่นี่ นะครับเนื้อหนังดีนะครับโครงสร้างดีนะครับ เบื้องส่วนสูง140นะครับผม
ประกัน 39
ลูกเขาดินประมาณจะเดือนละพ่อลูกเพื่อนนะ
7 เดือนครับ
ลูกประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องนะครับลูกเขาดิน
ครับลูก 7 เดือน
ฟังราคาเปิดนะพ่อคู่นี่เปิดร้านไปไหนเนาะครับ
เปิดไว้17 9ครับ
170,000กับอีก 9,000 ครับพี่น้อง
9,000 ครับ
นะครับผมลูกสาวเจ้าเขาดินแม่ผสมพ่ออะไรก็ครับ
เบิ่มจูเนียร์
เบิ้มจูเนียร์นะครับรอบนะครับผ่านรอบตัวท้องนะพ่อเนาะ
รอบผ่านรอบ ครับวันที่
เอานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่สาวครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่น
14บ่ นี่ลูกสาวเข้าดิน
งามๆเลยครับพี่น้องนะครับผมลูกสาวนะครับคู่แม่ลูก นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งส่วนที่เหลือของเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวให้ตัวต่อไปเดี๋ยวให้น้องอันเพิ่นนำเสนอนะครับอันนี้เต่าพ่อเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงอยู่ฝั่งนั่งพี่เพิ่นก็ซอยพี่เส้น
ครับ เลี้ยงอยู่ฟังพี่
นะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวทางของของฟาร์มเพิ่นนะครับผม
พ่อเป็นเลี้ยงผู้เลี้ยงอยู่พี่
พอเพิ่นก็มาซอยเลี้ยงนะครับผมก็ถือว่าสำหรับ ผู้มีใจเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยากจะแบ่งพันธุกรรมหนาคอกหนาฟาร์มงามๆจังซี่ก็ติดต่อเพิ่นมาได้ครับพี่น้อง
ครับ
ควายดีเพิ่นก็มีเอกสารให้ครบนะครับผมการผสมพันธุกรรมนะครับที่ยืนยัน นะครับหรือว่า นะครับยืนยันพันธุกรรมได้นะครับเอกสารมีครบ เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนที่เหลือกันนะครับผม เอาครับหลังจากที่ให้ทพอเพิ่นนำเสนอนะครับควายสาว2แม่กับคู่แม่ลูกกันเด้อครับพี่น้องนะครับบัดนี้สำหรับผู้หาผู้พอพันธุ์นะครับเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ก็ได้ครับสายพันธุกรรม นะครับงามๆนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปฟังสายพันธุกรรมเพิ่นจักหน่อยหลายท่านอยากได้กำลังหาผู้ไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงพอพันธุ์ยังหาบ่พอกับเบิ่งได้นะครับพอนี่กันก่อนนะครับผมพิจารณาได้นะครับผมซื้อว่าจังได๋ก็ครับนุ่มรอ
เจ้าปลาเกียวครับ
<laughs> เจ้าปลาเกียวครับพี่น้องเอาสายพันธุกรรมทางใดก็ครับ
ครับผม ลูกเบิ่มพันล้าน17 เดือนครับ
ลูกไส้เบิ่มพันล้านอายุ17 เดือน
ครับผม
นะครับส่วนสูงหลายไปไหนก็ครับ
ส่วนสูง138ครับ
138 บวกด้วยครับพี่น้องนะครับผม
ครับผม
ลูกพอเบิ่มพันล้านพี่น้องนะครับ เบิ่งทางถ่ายจังหน่อยนะครับ โอ้พี่น้องยืนลอยดีครับพี่น้องเบิ่งลักษณะการยืนเพิ่นนะครับ
เชียงครับ
เชื่องดีนะครับผม นะครับฟังราคาเปิดนะครับหนุ่มรอเอาไปเฮ็ดพอออกพอพันธุ์ได้นี่หลายไปไหนครับผม
เปิดไว้85ครับ
80,000ครับอีก5,000ลูกเบิ่มพันล้านนะพี่น้องแม่เพิ่นใหญ่ไปไหนครับเห็นแม่เพิ่นบ่
ครับผม แม่เพิ่นสูง140กว่าครับ45 ครับ
ร้อย หอด45บ่แม่
ฮอดครับ
ประมาณ
145
145นะครับเจ้าปลาเกียวด้วยครับพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านนะครับผม พี่น้องหนารอครับพี่น้องวงเขาดี
เปิดครับ
นะครับเขาเปิด
เขาใหญ่ดี
เขาใหญ่ดีนะผากโหนกดีนะครับผม
แข้งขากันใหญ่ครับ
เอาสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรไปได้ก็ครับ
098
098
2583
2583
688ครับ
688นะครับผมอีกเบอร์หนึงนะครับ
098
098
858
858
2546ครับ
2546ด้วยพี่น้องนะครับผมมักง่วงงามๆควายดีพันธุกรรมดีบ่ว่าจะเป็นแม่สาวนะครับแม่ลูกหรือว่าเป็นตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ก็ติดต่อมาได้หน้าว่าฟาร์มครับพี่น้องนะครับคอกน้องอันเขามาเบิ่งตัวจริงอะไรได้อพี่น้องนะครับผมขันทางเขามาช่วงฝนตกก็อย่าเขามาในฟาร์มก็โทรถามเพิ่นสักก่อนนะครับผม
ครับผมขอเบิ่งตัวจริงก่อนครับ ออกไปรับครับ
ได้เพิ่นออกไปรับก็ได้นะครับทางเขามาในช่วงหน้าฝนอาจจะยากแน่เพราะว่าฟาร์มเพิ่นอยู่ทงหน้านะครับผมถ้าเอารถเก๋งมาก็ลองโทรหาเพิ่นเบิ่งมาเบิ่งตัวจริงก็ตัดสินใจก็จะเป็นเรื่องดีที่สุดครับพี่น้องนะครับซื้อว่าซื้อควายนะครับเห็นตัวจริงตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอ่านหลายๆนะครับผม
มีรถออกไปรับครับ ครับสวัสดีครับ
ฝากพี่ฝากน้องไว้หน้าว่าฟาร์มฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับมักง่วนดีมีคุณภาพควายดีพันธุกรรมดีต้องที่นาวาฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาบสนิทครับผมสวัสดีครับ
ครับผม